มอเตอร์สตาร์ทรถไถนานะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ลูกค้าจากจังหวัดอยุธยานะครับ คุณลุงประสงค์จากอำเภอท่าเรือนะครับ อยากได้มอเตอร์ที่มันรอบสูงๆ รอบไวๆนะครับ ต้องเป็นแบตสองก้อนเลยนะครับ เพราะแบตรุ่นนี้นะครับ แรงดันเขาอยู่ที่ 16 โวลต์เลยนะครับ รอบมอเตอร์เขาจะจัดมากนะครับ ปั่นเร็วนะครับ มาพร้อมกับปุ่มกด 2 ตำแหน่งนะครับ ตรงกลาง 1 ตำแหน่ง แล้วก็ตรงท้าย 1 ตำแหน่งนะครับ เพื่อให้สะดวกกับลูกค้าที่สตาร์ทท่าทางที่ต่างกันนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ดูแบตเตอรี่ก่อนว่าเหลือเยอะไหมนะครับ ตัวนี้ถ้าแบตเต็มนะครับ จะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 4 ขีดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เหลือ 2 ขีดแนะนำให้ลูกค้านะครับ ชาร์จนะครับ ทั้ง 2 ก้อนเลยนะครับ กดดูเหมือนกันนะครับ แบบนี้เวลาผมจัดส่งเนี่ย ผมจะถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ เวลาลูกค้าได้ไปเนี่ย ก็ใส่ขั้วให้แน่น แล้วก็ชาร์จให้เต็มนะครับ จุดชาร์จนะครับเขาจะมียางปิดไว้นะครับ ให้ลูกค้าแกะออกมานะครับ จะเจอรูชาร์จนะครับ ตรงนี้นะครับ รูเล็กๆนะครับ ชาร์จได้เลย แล้วก็ช่อง USB นะครับ สามารถเอาไปชาร์จมือถือได้นะครับ ถ้ามือถือแบตหมด ลูกค้าสามารถใช้ได้เลยนะครับ มีที่ชาร์จนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ 2 ชุด แบต 2 ก้อน ก็ที่ชาร์จ 2 ชุดนะครับ แบบนี้ ชาร์จในรถยนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าชาร์จกับไฟบ้านก็ได้ แล้วก็หัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ เสียบเลือกได้เลยว่าของลูกค้าเนี่ยหัวแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็นเหมือน power bank เลยนะครับ มีไฟฉายด้วยนะครับ รุ่นนี้มีไฟฉายนะสองก้อน วิธีการเปิดนะครับ ก็กดค้างนะครับ กดค้างตรงนี้นะครับ ไฟฉายจะเปิดเป็นสีขาวนะครับ เราจะกดปิด แล้วก็กดค้างครับ กดค้างก็จะดับนะครับ ถ้าเป็นไฟฉุกเฉิน ให้เรากดปุ่มดำสีดำๆเนี้ยสองครั้งนะครับ สองครั้ง ไฟฉุกเฉินก็จะติดนะครับ แล้วเราจะปิดแล้วก็กดค้างนะครับ แล้วก็จะดับนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาไว้ใช้ยามค่ำคืน เอาไว้ส่องสว่างเวลาไฟดับหรือที่มีไฟฟ้าใช้ นอกจากสตาร์ทเครื่องรถไถนาได้แล้ว ยังสามารถเป็น power bank ชาร์จมือถือ เปิดไฟส่องสว่างได้นะครับ มาดูรอบความเร็วกันครับจี๊ดเลยรุ่นแบตสองก้อนนะครับ โหปั่นเร็วมากครับ นี่นะครับ รอบเร็วเลยแบตสองก้อนนะครับ ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาหรือแอดไลน์จากเบอร์โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ได้มอเตอร์นะครับ 300 วัตต์ แบตเตอรี่ 2 ก้อน เอาไปใช้งานแบบเครื่องใหญ่ๆ ต้องการรอบที่สูง ผมแนะนำเป็นแบต 2 ก้อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ